อีกเรื่องเอาวันนี้มาครบเลยละครด้วย
ค่ะ
ไฟโชนแสงสิ ใครติดตามอยู่นะคะ
อุ๊ยจะอวสานแล้ว
เออ ใช่ใกล้ละ อันนี้ก็เป็นฉากแบบ จะ happy แล้วนี่ไง
อ่า
จะแต่งงานแล้วไง Chompoo ใส่ชุดแต่งงานแล้วไง ก็กับคุณเกรทนี่เองนะคะ คือในเรื่องเนี่ยก็ใครดูติดตามก็รู้เขาเล่นเป็นฝาแฝดสองตัว ตัววรรณการนี่เขาจะเป็นว่าตัวบู๊หน่อยอะ
ค่ะ
เจอหน้าตบอะเจอหน้าเมย์เพิ่งหลบตบตลอด ตบตลอดนะเออเสร็จแล้วก็ถึงฉากแต่งงานสองคนนี้เนี่ยจริงๆโดยโดยในเรื่องเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาแต่เด็กแล้วเขามีความหลังฝังใจกันแต่เด็ก
เข้มแข็งเออ
เคยมีแบบว่า
แม่มดยายแม่มด
เออแลกของชิ้นสุดท้ายกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไป
นายขี้แย
มีตัวต่อจิ๊กซอว์อุ๊ยตายแล้วโรแมนติกกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาก็จะมีนะ เออมอบของมอบของกันเหล่านี้ Chompoo ก็แบบเขาจะต้องมีแบบว่าอินเอินนิดนึงเขาก็หลายคนพอเห็น Chompoo แต่งชุดแต่งงานก็บอกโหสวยมาก
ใช่
จริงๆนะคะ แล้วก็อินเหมือนวันแต่งงานตัวเองอย่างนี้อ่ะติดตามไฟโชนแสงแล้วกันนะคะ เข้มข้น
อย่าร้องไห้นะตอนจบอ่ะ
เออ ก็ใช่ไง ก็อย่าเพิ่งบอกสิ
อืม
คุณปุญญวีอ่ะ
อีกแล้ว จบละครมาเล่าเนี่ยร้องไห้
อย่าเซ่
ฉันไม่ต้องดู
ด้วยความซาบซึ้งเห็นเขาแต่งงาน
ตลอดเลย
อย่าเพิ่งสิ
ก็บอกเราดูละครเรื่องไหนนะพูดหมดเลย
นี่ เล่าด้วยความยากลำบากมากเวลาต้องมาเล่าละครตอนจบเลย
ค่ะ เขาเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์นั่นไง
อะไร
ละครอะอะไรก็ต้องมามีได้รับ
ชอบไปอ่านก่อนแล้วแบบเล่าให้เพื่อนฟัง
ไม่ฉัน
อ๋อเรื่องย่อเหรอ
ดารา
เรื่องย่อละคร
ราราสตอรี่
ฉันไปบ้านเขาเจอหนังสือดาราตลอดฉันถามเอาติดตามข่าวบันเทิงไม่อ่านเรื่องย่อละคร
อ่านจบแล้ว
แล้วชอบมาเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ
ทุกเรื่อง
เออ
ตอนจบอ่ะ
เอ้า ขอโทษนะผิดไปแล้ว
นี่
หวังว่าคุณคงยังไม่ได้อ่านเรื่องนี้นะคะแรมโบ้ภาคห้า
เล่าให้เพื่อนฟัง โอ้โห
เออมีไหมล่ะ